สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮครับผมวันนี้อยู่กับช่องแจ็คทีวีนะครับผม
เอ้ยไอจอนกล่าวเปิดเกมใหม่ดิ
กล่าวไปเลยอาจารย์ไปเลย
เฮ้ยเอาดีๆเอาดี
หรือสักผับจีที่กรอกอะไรคอยเซ็ก
มันชื่อว่าเกมอะไรอะไรแมนแมนอะ
ซุปเปอร์แมนบอก
อะไร
สรุปเกมอะไรวะ
อะไรแมนแมนพับจี
เออ เอาเป็นว่าเริ่มเกมกันเลยอะ เฮ้ยวันนี้เรามาเอาที่หนึ่งเด้อ เรามาเอาที่หนึ่ง
จัดไป
ที่หนึ่งข้างหลังใช่ไหม
จัดไปครับจัดไป
Please head toward the
เฮ้ยใคร
วันนี้นะครับก็อยู่กับเราชาวพับจีไส้กรอกนะครับผม อยู่กับอาจารย์แซคครับผม
เออกับอาจารย์เต็ก
อาจารย์เซ็กวาซาน
วาซานอาจารย์เต็ก ฮัลโหล
ลงไปลงไปลงไปเตรียมบวก
เฮ้ย จอไหนหัวหน้าทีมจอห์นสไลเยอร์กับก๊อตระเบิดขวด
เฮ้ยระเบิดขวดเลยเหรอ
เออระเบิดขวด
หัวหน้าทีม
Number 1, leave the team.
กูแยกตัวแล้ว
Number 4, leave the team.
หากระเป๋าก่อน เฮ้ยได้กระเป๋าแล้วได้กระเป๋าแล้ว
ใครใครสารภาพมา
เฮ้ยเสียงอะไรกระโดดวะ หาตุ๊กตาดิยิงตุ๊กตาดิ
ไม่ ของขวัญน่ะเหรอ
เออตุ๊กตาของขวัญจะมีเกาะสาม นี่ไง
อุ้ย ใครใครเอา
ไหน บอกแล้วก็ได้เกาะสามแล้ว โอเค
แต่เกมนี้มันก็แจกของเยอะเนาะ
เออ
เต็ม พื้นเลยว่ะ
เฮ้ยกระทะกระทะ
ผมยังไม่ได้กระเป๋าครับผม ได้แล้วครับ
โอเคว่ะ
จอนทำไมพูดเพราะจัง
เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยก็ได้ skill
ปกติผมก็เป็นคน ปกติผมก็เป็นคนพูดเพราะอยู่แล้วครับผม
ใช่ไหม
เฮ้ย
อ่าใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
เฮ้ยก็ได้ skill นินจาว่ะเฮ้ยนี่ใครมาเอาโซ่ โหนสองอันเอ้ากูหยิบไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช้ปืนไอ้ไฟฟ้ามันดีไหม
ปืนเอเลี่ยนนะ ปืนที่ได้มาจากเอเลี่ยน
อ่าฮะ
เออดีอยู่ สองนัดแตก บอกสองนัด
เราใช่ไหมแตก
เฮ้ยมีคนมาว่ะ
แท็กมีคนมา
เฮ้ยคนมาคนมาคนมาคนหรือบอทบอทหรือคน
ไม่รู้แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอบอทนะ
เก็บแล้วเก็บแล้วบอทบอทบอท
หลังๆนี่เล่นเจอแต่คนใครยิงอะไรข้างบน
เออ แรงเราเวลเราเริ่มสูงแล้วแรงเริ่มสูงแล้วก็เจอคนนั่นแหละ เฮ้ยใครเล่นไหล
ใช่
จอนเล่นไหล
<laughs> สนุกครับสนุก
นี่เดี๋ยวกูโหนให้ดูโหนบาร์
บอก
นี่
มาอะไรบาคาร่า
พามพาม
เล่นไง
เป็ดเป็ด นี่ไอ้จอนนี่บัตร skill นินจามาเอาไอ้จอน ก็มาเอา
หมายเลขอะไรครับผม
นี่เดี๋ยวกู mark ให้
แซก หมายเลขอะไรครับ
Marks
นี่กู
Shadow Warrior Legend Card.
mark ให้แล้วไปเอา เออ หาทีนี้หา skill heal เว้ย พอแล้วมั้งพอแล้วก็ว่าไปหายิงคนดีกว่า
แบบนี้แจกเยอะอยู่นะ skill heal
เออไม่มี skill heal แย่เลยนะมึงกูบอกเวลาเพื่อนตาย นี่มาเอากู
ไอ้แซกอยู่ไหนอะ
mark ให้อยู่มึงไม่ดูแผนที่อ่ะ
Marks Shadow Warrior Legend Card.
ก็มาเอา skill นินจาจะได้โหนได้
แซกเลขสองเหรอ
เนี่ยจะได้โหนได้เหมือนกูอ่ะ เอ้าขึ้นไม่ได้
ไหนวะ
เอออยู่ข้างหน้านั่นแหละนี่ เดี๋ยวกูแยกร่างให้ดู
สรุปแซกเลขอะไรกันเนี่ยแซกเลขหนึ่ง
นี่มันจะแยกร่างได้ด้วยเพื่
ไอจอนเลขสอง
อหลอกศัตรูนะ มาเอ้าแล้วใครทิ้ง skill heal
อ้าว
ไอ้ก๊อตเอา skill heal
ไหนไม่เห็นจอนบังเนาะ
มัน เอาได้ มันเอาได้ทีละ skill เออ
ไม่จอนอ่ะเอาลูกบอลมาบังเลยมองไม่เห็น
ไอ้จอนได้ skill heal ก็ไม่บอก กูจะได้ไม่ให้เอา
ไม่รู้อะไร skill heal
skill นินจาให้ก๊อต
เออไอแซกอะต้องใช้ skill heal เอ้ยไม่เออใช่ใช่
ใครใช้บ้าเปล่า
เพราะว่าตายยาก
เฮ้ยกูเนี่ยมันสายบุกให้กูใช้ skill heal บ้าเปล่า ให้สาย support
เอาจริง
ให้สาย support มาใช้ ไปไปไปเข้าวง
แซกตายทีหลังตลอดแซกอะ
พาเข้าวง นี่โหนโหน
เฮ้ยอยากเล่นธนูว่ะดีไหมวะถ้าจะเล่น
ธนูระเบิดไอ้สัสยิงก็ยากก็บอก
เออมัน เอ้ย กูไปฝึกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงอะไรวะ
ใครเอ้ยระเบิดบนหัวเลย
red zone ว่ะ
เข้าร่มก่อนเข้าร่ม
มาเข้าวงเพื่อน ฮัลโหล
ก็เข้าวงอยู่ เก็บอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ยในกระเป๋า
บินบินบินฉันจะบินบินไป
เสียงใคร เอ้ย ระเบิดลงแล้วไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ไปได้มามามา
ไม่เอาไม่เอาเล่นเกมไหนโดนวงตลอด ไม่อยากเสี่ยงแล้ว ชีวิตมีค่า
อย่ามาซ่ากับ red zone
อย่ามาซ่ากับเดซโซน
จานแซกอยู่ไหนจานแซกอยู่ไหน
เอ้ยนี่มาแล้วเนี่ย
เอ้ย โดนปะเนี่ย กลัว ไปกันเลขสามดีกว่า ฮัลโหลเลขสาม
ฮัลโหลเลข 3
อะไรวะทำไ
Where are you going
Where are you going?
มเสียงมันสะท้อนนะขอแป๊บก่อน
ปิดไมค์แล้วปิดไมค์แล้ว
โอนไปแล้ว ตายตายตาย
เอ๊ะเสียงอะไร อย่าบอกว่าเจอบอทนะ
เฮ้ยบอทบอท
บอทไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ประเด็นน่ะ
เออบอทไม่มีอะไรจริงด้วยสลามยิงสลามดิ
เออยิงเอาของหน่อยวะมันจะได้อะไรบ้าง
ไม่รู้ ได้ระเบิดว่ะเฮ้ยได้โซ่แต่ก็ใช้ไม่ได้หรอก
เออจริง
ว่ามึงใช้ skill ไปแล้วเฮ้ยใครบินใครบินมีคนบิน
ก็บินด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวกูบินด้วย
เอ้ย เอ้ยมันใช้ได้3 ครั้งไม่ใช่เหรอไอเนี่ยโซ่เนี่ย
โอ้ไม่รอไม่รอ
มันจะ reset ใหม่
หรือว่า
ไม่รอผมเลยอ่ะ
หรือว่าคนละอัน จอนอยู่ไหนอะอยู่ข้างหลังเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงอะไรข้างหลังวะ
ไหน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 
จอนโดนอะไรอะ
โหล
ไม่เห็นน่ะ
ฮัลโหลเบอร์ไหนโดนนะ
จอนเลข 2
เฮ้ยมีคนบินมามีคนบินมา เอ๊ะเอ๊ะมันกระโดดลงแล้วกระโดดลงแล้วไม่ใช่บอทคนว่ะ
อืม
เฮ้ยตายเอ้า
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ายิงตัวเดียวกันไหมนะแต่ว่าตายไปแล้วตัวหนึ่ง
เอาตัวเดียวกันนั่นแหละ เฮ้ยมาอีกคน
แต่ว่าได
เฮ้ยหนี้
ยินเสียงปืนอยู่ด้านหน้าอยู่นะ เฮ้ยใครใช้ ปืน
Marking target
ข้างบนข้างบน
ไฟฟ้าวะ
location.
ข้างบนข้างบนครับข้างบน
บนข้างบนข้างบน
บนภูเขา
คน
บนภูเขากับบนบ้านบนภูเขากับบนบ้าน
ไม่มันยิงปืนออกไปแล้วอะแซกมันขึ้นไปหาแซกแล้ว
เอ้า เอ้า มีคนกระโดดมีคนกระโดด หายละ
มันขึ้นไปหาแล้ว
มาด้วยกันมาด้วยกันช่วยกันยิง ไปไหนไปไหนเฮ้ยมาช่วยกูหน่อย
กำลังขึ้นไป <laughs> ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆ แซกขอตำแหน่งหน่อยตายยัง
อยู่ข้างบนมึงขึ้นมาตามกูน่ะ ฮัลโหลมา
ขึ้นมาแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่หน้าเลยอยู่หน้าเลยเฮ้ยคนที่ตายหายไปไหนวะ ดึงกันอยู่เปล่า
คนที่ดาวไม่รู้นะ
เออ
มันจะมาชุบเพื่อนหรือเปล่า
ว่ามันน่าจะลงไปแล้วว่ะ
ไม่เห็นว่ะ
เฮ้
เดี๋ยวอ้อมดูอุ้ยนั่นเสียงปืนตรงไหนเห็นไหม
ย
ยังไม่เห็น
ใครใช้ปืน
เอ้ยมีคนติดว่ะ
ไฟฟ้า
แบบโง่
แซกใช้ปืนอะไร เออเห็นแล้วแซก mark แล้ว mark แล้ว
Marking target location.
เฮ้ยมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
เข้าไปเลย
โหลมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
เออเอาไงเอาไง
ช่วยกูทีช่วยกูที
แซกอยู่ไหนอะแซกลงมาข้างล่างเหรอ
เออกูอยู่ข้างล่าง มันลงไปหาเพื่อนมันอ่ะ
มันเข้าไปในถ้ำข้างล่างแล้ว
เออเพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้นะตัวที่ดาวไม่รู้อยู่ไหน
ว่าเพื่อนมันดึงอยู่ข้างล่างแน่นอนเลย
แซก
เห็นแล้วอยู่ข้างล่าง
มันลงไป มันลงไปอีกชั้นหนึ่งอะแต่
น็อกสองน็อกสามแล้วแต่ยังไม่ตายสักทีอะ เอามันให้ตายเลยดีกว่า
โดน เราอะโดนยิง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ใครทำไร
ใครยิงเอ้า
Is down.
โดนใครยิงไม่รู้แต่ที่รู้ๆเอ้าล่วง
ผมกำลังลงมาผมลงมาแล้วครับผมลงมาแล้วครับมันอยู่ข้างล่างครับ
เฮียนี่พูดเพราะเลยวะ
ผมกำลังอ้อมหลังครับผมกำลังอ้อมหลังครับผม
จอนมาฮิวก่อน
เฮ้ย สายฮิวกูตายว่ะ
เอาแซกตายเหรอไม่ใช
มึงอะ
่
มึง skill heal ไม่ใช่เหรอ
จอน จอนเราดาวแล้วจอน
ไปยิงกันอยู่ไหน
ก็เบอร์ไหนเบอร์สี่ไหม
Is down.
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง75 75กำลังขึ้นมาเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ มันบินลงมาแล้ว
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
จอน ข้างล่างเลยนะข้างล่างเลยข้างหน้าจอนเลยเนี่ย
แม่งเอ้ยเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด
ทำไมเดือด
ฮัลโหลฮัลโหลช่วยทีช่วยที
ทำไมเดือดกันจัง
กูยิงดาวหนึ่งอะ
มันมีซ้ายมือตัวหนึ่งอยู่ชั้นบนเนี่ย มันหลุดไปได้อะ ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยตายแล้วว่ะ
เออแท็กมันไปทางนั้นแหละไปทางนั้นแหละ
ขึ้นคิวแล้ว ก็เสียงใค
แตก
รมาเดินใกล้ใกล้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
หูฟังกูวะ
แตกหนึ่งสวยพี่สวยครับโอ้โห
เฮ้ยมีคน
เจอกับอาจารย์จรครับ
แท็กแท็กแท็ก แท็กแท็ก15 15ฝั่งทางออกเลย
55เหรอ
นี่เนี่ยฝั่งทางออกเลยอ่ะอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะระวังระวังอยู่ขวามืออ่ะ
เห็นแล้ว
มันจะมีโอ้ยมัน
เฮ้ยใครยิงปาดหน้ากูวะ เอ้า
มีอีกตัวหนึ่งแท็กมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าเลย
ใครวิ่งปาดหน้ากูวะเมื่อกี้
จอนจอนระวังจอน
ระวังระวังเฮ้ยมีคนกระโดดมาคนกระโดดมา
ล้มยังล้มยัง
โอ้เอ้ยไปตายน็อก
แตกครับสวยพี่สวยครับเจอกับอาจารย์จรจัดให้ครับผมโอ้โห
Please pick up my respawn coin.
เจ็บไปห้าตัวครับผมบอกแล้วครับโอ้โหผมไม่ได้มาเล่นๆครับงานนี้ครับโอ้โห
จอนโหดเกิน
ขี้โม้ เอา skill heal ดิจอนมึงไม่ได้
เฮ้ยแท็กมีคนลอยมามีคนลอยมามีคนลอยมาข้างบนใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยใครขับรถมาวะเฮ้ยเพื่อนเราตายวะเก็บบัตรมันดิ
ไม่รู้ เก็บมาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปเก็บ
เดี๋ยวกูไปเก็บเอง
จะรอด เออไปจะรอดไหมเนี่ยคนไปเก็บกับคนอันเนี้ย
มึงรอชุบแล้วกัน
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ย
เอ้า เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนกลับไอ้เบอร์สองไอ้จอนใครลงไปก่อน
เอ้า ใครเนี่ย
โอ้
กูบอกให้ลงไป
ย
Is eliminated.
ก่อน
โทษทีโทษ
Is
เอ้ย
ที โทษที
เอ้ยทำไมมัน warp วะทำไมแซก warp วะ
ว่าอะไรกูบอกให้ลงไปก่อน
ไม่ทันเมื่อกี้โผล่ขึ้นมาแล้ว
ตายเลยตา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 ย ออกออกออก
ฮาดีว่ะเล่นเล่นด้วยกันเยอะๆฮาดีว่ะ
เนี่ยตายตายตายยังเขียดเลยไม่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 
โอ้โหชื่อสักเก็บไป5 ตัวแล้ว
ใช้5 ตัว
เอ้ยเอานะอย่าซีเรียสเล่นใหม่
กูยิงล้มอย่างเยอะ